สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่ชื่นชอบการปลูกอยู่ปลูกกินในรั้วในสวนทุกคนนะคะ มื้อนี้ทางช่องมีกินมีใส่ แชนแนล นะคะ จะพามาหมักใบ สำสาหรือใบจามจุรีนะคะ ที่จะเอาไปทำปุ๋ยหมักนะคะ จะพามาเบิงวิธีทำนะคะ ก่อนที่จะไปเบิงวิธีนะคะกะ ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องของเฮาเนี่ยด้วยค่ะค่ะมื้อนี้เฮาจะมาทำปุ๋ยหมักนะคะ จากใบไม้นะคะ ใบไม้ที่เฮาจะใส่มื้อนี้คือใบสำสานะคะ ใบสำสาหรือใบจามจุรีนะคะ ที่เฮา รู้จักกันมันมีหลายชื่อนะคะ ส่วนภาคอีสานเฮาเอิ้นว่าใบสำสานะคะ ภาค กลางเพิ่นเอิ้นต้นจามจุรีว่าซั่นเพิ่นว่านะคะ นี่คือใบ สำสาที่แห้งแล้วนะคะ ได้มาจาก เพื่อนครูเพิ่นนะคะ โรงเรียนเพิ่น มีต้นสำสานะคะ เพิ่นก็เลยกวาดมาฝากนะคะ มื้อนี้เพิ่นกวาดมาฝากถึง หกกระสอบนะคะ ได้ใบจามจุรีมาหกกระสอบนะคะ ที่เฮาจะมาใส่หมักนะคะ นอกจากใบจามจุรีเฮาก็จะมี ขี้งัวนะคะ ขี้งัวที่เฮาจะ ใส่เป็นส่วนหนึ่งในการ หมักนะคะ ก่อนที่เฮาจะเป็นถังหมักก็คือ ถุงพลาสติกนะคะ ถุงพลาสติก นะคะ เอามาเป็น ถังหมักของเฮานะคะ ที่จะใส่เป็นเทละกระสอบกระสอบนะคะ มันจะได้กัก เก็บความชุ่มชื้นไว้ได้ย่ามเฮา รดน้ำลงไปนะคะ นี่คืออุปกรณ์ที่เราจะใส่หมักนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือ น้ำเปล่าๆนะคะ น้ำเปล่าๆตัวนี้เราจะเอามา ผสมพ่อดอหนึ่งนะคะ พ่อดอหนึ่งคือ ตัวนี้นะคะ นี่คือพ่อดอหนึ่งนะคะ พ่อดอหนึ่งตัวนี้เฮาไปขอจากกรมพัฒนาที่ดินนะคะ เพิ่นจะมีแจกนะคะ เป็นแจกฟรีนะคะ กรมพัฒนาที่ดินเพิ่นให้มานะคะ ไอ้ ย่างเข้าไปก็ไปขอเพิ่นโหลดนะคะ เพิ่นก็สิขอเอกสารนะคะ นี่คือพ่อดอหนึ่งนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวนี้เขาจะเอา ขั้นตอนก็คือเขาผสมนะคะ ผสมพ่อดอหนึ่งลงไปในน้ำ น้ำตัวนี้เขาจะเอาไป รดใส่ ไอ้ย่ามเขาหมักนะคะ เขาผสมเทเทไว้ก่อนนะคะ ที่จริงบ่ได้ใส่หลายปานนี้แล้วค่ะ แต่ว่ามันได้เปิดแล้วก็เลย ใส่ลงไปเมดเพิ่นว่าหนึ่งซองต่อ ไอ้ใบไม้ถึงตันหนึ่งนะคะ แต่นี่ใบไม้บ่พอตันนะคะ พอเราผสมลงไปในน้ำก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เราอาจจะเอาไปเทใส่กับ ตัวอื่นที่เราหมักที่ เหลือไว้ เทลงไปแล้วก็คนคนคนสักประมาณสิบนาทีนะคะ ค่ะ อันดับแรกเราก็จะใส่ใบ สำสานะคะ ล่องก้นถุงก่อนนะคะ ตามด้วยขี้งัวนะคะ อันนี้เราก็จะเอา น้ำ พ่อดอหนึ่งนะคะ ลดลงไป ต้องหลายเป็นไดนะคะ ทำเป็นสั้นเป็นสั้นไปนะคะ ค่ะหลังจากเต็มถุงแล้วที่เฮาเฮ็ดเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นสั้นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้บ่ต้องคลุกเคล้า ไอ เศษใบไม้กับเศษปุ๋ยเศษน้ำพ่อดอกนึงนะคะ เฮากะใส่ในลักษณะ ทำเป็นชั้นชั้นชั้นแบ่งชั้นขึ้นมานะคะ ขั้นต่อไปคือ หดน้ำนะคะ ขั้นสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่ามันเต็มถุงแล้ว หดน้ำลงไปน้ำก็จะบ่ได้ไหลออก ค่ะนี่คือ ในการหมัก ไอใบ สำสานะคะ ใส่ ใส่โดยใส่ภาชนะคือถุงพลาสติกนะคะเป็นภาชนะในการหมักนะคะเพื่อหนึ่งละป้องกันบ่ให้ไก่มาเคลียนะคะบ่ให้ไก่มาอีกอย่างหนึ่งคือการเก็บความชุ่มชื้นนะคะบ่ให้ ไอไอน้ำที่เฮาหดลงไปเนี่ย มันระเหยออกไปเร็วนะคะ เวลาปิดปากกระสอบเฮาจะปิดไว้แค่นี้นะคะเฮาจะปิดไว้แค่นี้ จะบ่ปิดไว้จนมิดนะคะเพื่อว่าให้อากาศเข้าไปช่วยในการย่อยสลายได้ดีขึ้นนะคะ ทุกสิบวันเฮาจะ มาลดน้ำนะคะมาลดน้ำลงไปพรมน้ำลงไป มักไว้จนกว่าว่าการย่อยสลายจะสมบูรณ์นะคะการการ ก็คือเฮาเบิ่งว่าไอ้แก๊สที่เกิดจากการหมักนี่มีบ่นะคะเฮาจะมาเปิดเบิ่งว่ามันเหลือแก๊สบ่นะคะถ้าเหลือแก๊สก็คือเฮาเอาไป ใส่ ในกับต้นไม้บ่ได้นะคะมันมันมันห่อนจะเฮ็ดให้ต้นไม้เฮาตายนะคะเพราะฉะนั้นยามเฮามาจับเบิ่งก็จะรู้ว่า อ่ามันมีไอแก๊สของการหมักบ่นะคะถ้ามัน มีอยู่เฮาก็ยังถือว่ายังบ่ได้ แล้วนะคะยังบ่ พอที่จะเอาไปใส่ได้นะคะค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับการทำปุ๋ยหมักจากใบสำสาเราจะ ตั้งหมักไว้ นะคะจนไอจนกว่าว่า แก๊สที่เกิดจาก การหมักของใบไม้แล้วก็จากขี้งัวจะหมดไปนะข้างต่อไปเราก็จะมาติดตามว่าการ หมัก นะคะ เป็นไป ดีซ้ำใดนะคะจะเอามานำเสนอให้ทุกท่านได้เบิ่งนะคะ สำหรับคลิป การทำปุ๋ยหมักจาก ไอใบสำสานะคะกะ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะฝากทุกท่านนะคะติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะคะ แล้วก็ ขอให้ ทุกท่านได้มีกินมีใส่นะคะตลอดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ